ก็มีตอนนี้มีละครเรื่องหักลิ้นช้างค่ะ ก็ถ่ายทำกันอยู่ เรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็มีเรื่องละอองดาวก็กำลังอยู่ในช่วงเริ่มต้นละกัน เพราะว่า พระพี่อ๋อมนะเพิ่งจะสึกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าหลังจากสึกแล้วก็จะเริ่มงานกันต่อเลยเลยค่ะ ก็มีละครต่อเนื่องเยอะเลย แล้วก็ละครเจ้าบ่าวกลัวฝนจะ on air แล้วด้วยอะไรเงี้ยค่ะ เห็นยิง teaser มาอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วยังไม่ทราบนะคะว่าจะมีการทำละครขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะ ก็จริงๆถ้ามีการทำละครขึ้นมาก็อยากดูนะคะ อยากดูเหมือนกันถ้าสมมติมีโอกาสจริงๆก็ ไว้อยากแสดงอยู่แล้วค่ะ ก็จริงๆไม่ได้มีบทเซ็กซี่เยอะนะ บทเซ็กซี่ของเราก็จะมีแค่อย่างที่เราเห็นก็จะมีเรื่องมีแม่เบี้ยเรื่องเดียว แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะออกมาเป็นสาวเซ็กซี่ คือเป็นแบบว่าเป็นหญิงไทยโบราณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วรูปลักษณ์เนี่ยออกมาสวยงามแบบเป็นไทยมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็ในเรื่องของบทบาท เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ทุกรูปแบบอะไรเงี้ยค่ะ เราสวมบทบาทไหนเราก็เป็นตัวละครตัวนั้นไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีหลากหลาย character ติดต่อของเราติดต่อเรามาอย่างต่อเนื่องแล้วก็หลากหลายบทบาทมากอ๋อไม่ค่ะตอนนี้โหภูมิใจมากแล้วก็ดีใจแล้วค่ะที่มีที่ผู้ใหญ่เมตตาอย่างเงี้ยค่ะก็ให้ละครมาอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็เราก็ถือว่าละครเยอะแล้วมีภาพยนตร์อีกอะไรเงี้ยค่ะก็งานก็เยอะอยู่พอสมควรนะคะใช่งานที่ต่างประเทศก็มีก็เยอะแล้วก็ช่วงนี้เดินทางต่างประเทศบ่อยมากเดินส่วนใหญ่จะเดินสายแต่ต่างประเทศอย่างเดียวอะไรเงี้ยค่ะก็มีค่ะล่าสุดนี้ก็ เดินทางไม่ได้อยู่กรุงเทพเลยค่ะก็เดินทางไปทั้งเดือนเลยก็ไปทั้งอินเดียไปสวีเดนอะไรเงี้ยค่ะไปหลายที่มากแล้วก็มีไปทำหลายอย่างไปทำงานของเราด้วยแล้วก็ถือโอกาสได้แบบว่าได้เที่ยวด้วยแล้วก็ได้ทำบุญครั้งใหญ่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นเรื่องเป็นโอกาสเข้ามาอะไรเงี้ยค่ะที่แบบว่าเฮ้ยพอเป็นเรื่องบุญปุ๊บอะไรเงี้ยค่ะเราก็แบบยินดีที่จะแบบว่า ไปทำบุญแล้วก็ได้ร่วมงาน ไม่ได้ไปแค่ทำบุญอย่างเดียวเราก็เหมือนกับได้ผลผลิตมาด้วยได้งานด้วยแล้วก็ได้เป็นการแบบทำบุญเผยแพร่คนที่กรุงเทพอะไรเงี้ยค่ะว่าเราทำเหมือนกับมีเก็บภาพมีความแบบว่า ความแบบประทับใจอะไรมาฝากเงี้ยก็อยากให้ทุกคนได้เห็นผลงานชิ้นนี้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คิดว่าจะต้องได้อะไรแบบกลับไปแน่นอนอะไรเงี้ยเรื่องเกี่ยวกับว่า เราก็เหมือนกับเป็นการบอกบุญต่ออะไรเงี้ยใช่แล้วก็ เหมือนเป็นภาพยนตร์ด้วยแล้วก็ มีสารคดีด้วยมีการทำข่าวเผยแพร่อะไรเงี้ยค่ะเผยแพร่พระพุทธศาสนาด้วยก็ถือว่าเป็นการแบบว่าเผยแพร่พระพุทธศาสนาที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะเพราะว่าเราเพิ่งจบมาตอนนี้ยังถ่ายไม่เสร็จด้วยอะไรเงี้ยมันมีมาถ่ายที่กรุงเทพด้วยอะไรเงี้ยเพิ่มเติมนิดหน่อยแต่ว่าภาพที่นู่นเนี่ยสวยงามมากแล้วก็จุดประสงค์ของเราของผู้กำกับนะคะจุดประสงค์ของผู้กำกับก็คือเหมือนกับต้องการที่จะเผยแพร่พระพุทธศาสนาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ให้เห็นแบบ ความเป็นมาแล้วก็ความรักแล้วก็มีการศรัทธาแรงศรัทธาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่า ถ้าสมมุติว่าเดินทางไปอีกเนี่ยได้เดินทางไปอยู่แล้วแต่ว่างานของเราเนี่ยจบแล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าการที่จะไปอีกรอบนึงก็อาจจะไปแบบไปทำบุญเองอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ามี plan จะไปอยู่แล้วค่ะคิดว่าเนี่ยช่วงสิ้นปีนี้ก่อนจะหนาวนิดนึงเนี่ยค่ะก็มี plan ไปก็คงไปกับ ทางทีมคณะเดิมก็อยากจะไปด้วยแล้วก็มีคนที่อยากจะขึ้นไปทำบุญด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็มีอยากไปเพิ่มกับเราด้วยก็มี